พวกเราได้เฝ้าทูลขอบวดกับพระพุทธองค์ถึงสามครั้งแต่ก็ไม่ทรงอนุญาตพวกเราจะไม่ละความเพียรเราจงพร้อมใจกันปลงเกีสานุ่งผ้ากาสาวพัสดตามเสด็จพระพุทธองค์ต่อไป ข้าแต่พระองค์ผูเ้เจริญถ้าสตรีได้บวชในพระพุทธศาสนาแล้วจะบรรลุพระอราหันต์ได้หรือไม่พระพุทธเจ้าค่ะอานนท์สตรีถ้าได้บวชในพระพุทธศาสนาก็สามารถบรรลุพระอราหันต์เหมือนบุรุษเพศทุกประการถ้าเช่นนั้นขอได้ทรงเมตตาโปรดประทานบนรรพชาแก่พระน้านางมหาปชาบดีผู้เคยบำรุงเลี้ยงดูพระพุทธองค์ ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ให้สมปรารถนาด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าอานนท์ถ้าพระชาบดีรับประพฤติในครุธรรมแปประการได้เราจะอนุญาตครุธรรม8ประการคือ 1. นภิกษุณีแม้บวชได้ร้อยพรรษาก็ต้องเคารพพระภิกษุแม้บวชในวันนั้น 2. อภิกษุณี จะอยู่จำพรรษาในวัดที่ไม่มีพระพิสษุไม่ได้ หม่อมฉันได้ถือปฏิบัติเคร่งครัดในครุธรรมแปประการผ่านมาสองพันษาขอพระพุทธองค์ทรงพิจารณาด้วยเถิดเจ้าค่ะเราอนุญาตให้บวชได้หลังจากภิกษุณีประชาบดีและเหล่าภิกษุณีสากยะบวชแล้ว ก็ตั้งใจบำเพ็ญภาวนาไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งสิ้นปัตรนี้พระเจ้ามหานามสักยราชได้ครอบครองราชสมบัติกรุงกบิลละพัสสืบต่อไปอันธรรมดาราชสมบัตินี้ ย่อมไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนแม้แต่พระสวามีของเราก็ไม่ได้อะไรเสด็จออกบวชแม้เหล่าประยุรญาตลูกของเราและพระนางประชาบดีก็พากันติดตามพระพุทธองค์ออกบวชเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ควรสละสมบัติทั้งหลายแล้วออกบวชตามพระพุทธองค์จะประเสริฐกว่า พระนางพิมพาพร้อมด้วยนางสนมกำนันจำนวนมากเดินทางไปยังพระเชตวันมหาวิหารในกรุงสาวัตถีหลังจากพระนางพิมพาได้ถือครุธรรมแปดประการครบสองพันสาและได้บวชเป็นพระภิกษุณีแล้วพระพิมพาภิกษุณีก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนาจนบรรลุเป็นพระอรหรันต มีพระนามปรากฏว่าพระพัทธากัจจานาเถรี